เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่สามกันนะครับ ตัวอย่างที่สามเนี่ยเขาให้หาว่าทำไมเวลา ตัว มวลเนี่ยมันมีความสูงเพิ่มลดลงนะครับ แรงปฏิกิริยาที่พื้นเนี่ยมันถึงมีค่าเข้าใกล้จุดศูนย์กลางมากขึ้น ถ้าพูดกันง่ายๆ คือทำไมเวลามวลมันยิ่งเตี้ยนะครับ แรงปฏิกิริยาที่พื้นมันถึงอยู่กลาง อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ แล้วพอมวลมันเริ่มสูงขึ้นเนี่ย ปฏิกิริยาที่พื้นมันถึง ถึงเลื่อนออกทางด้านขวา มากขึ้นห่างจากจุดศูนย์กลางมากขึ้นนะครับ คราวนี้กลับมาดูรูปโจทย์นะครับ เขาก็บอกว่ามีแรง P ดึงนะครับ โดยที่แรงดึง P นี้เนี่ยอยู่สูงจากพื้นเป็นระยะเท่ากับ K เท่าของ H หรือ เค เอช นะครับ นะครับ ก็เริ่มต้นเราก็เขียน free body diagram ด้วยกันนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นรูปด้านล่างนี้นะฮะ ก็จะมี แรง W นะครับ แรงเสียดทานที่พื้น F แล้วก็มีแรงปฏิกิริยาที่พื้น N นะครับ ถ้านักเรียนจำได้นะครับ เราก็สามารถจะรวมตัวแรงสองแรงนี้แรง F กับแรง N เข้าด้วยกันได้เป็นแรงลัพธ์ R นะครับ โดยที่แรงลัพธ์ R เนี่ยจะทำมุมเท่ากับ phi theta เท่ากับ phi s กับแนวดิ่ง นะครับ อันนี้เราได้พูดกันไปแล้วนะครับ โดยที่ตัว phi s หรือว่ามุมที่กระทำกับแนวดิ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ arctan ของ ของ mu s นะครับ นักเรียนไม่ลืมนะครับ mu s ตัวนี้ก็คือค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิตตัวนี้นี่เองนะครับ ส่วนตัวมุม phi s ตัวนี้เนี่ยก็คือมุม friction angle หรือมุมแรงเสียดมุมเสียดทานสถิตนะครับ ซึ่ง ตัว friction angle ตัวนี้เนี่ย จะเป็นมุมที่ วัดระหว่างแนวแรงปฏิกิริยาที่พื้นนะครับ กับแรง R ซึ่งเป็นแรงลัพธ์ที่รวมเอาสองแรงนี้เข้าด้วยกันแล้ว นะครับ ตัวนี้คือ phi s ตามนิยามนะครับ เพราะฉะนั้น เราลองจะเอารูปนี้นะครับ เอารูป free body รูปนี้เนี่ยมาวิเคราะห์กันดูว่าทำไม เวลา มวลยิ่งเตี้ยนะครับ แรงปฏิกิริยาที่พื้นถึงอยู่ที่ใกล้กึ่งกลาง และยิ่งมวลสูงเนี่ยทำไมแรงปฏิกิริยาที่พื้นถึงเริ่มเคลื่อนที่ออกไปทางด้านขวา เมื่อมีแรงดึง F เอ่อแรงดึง P กระทำอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราเราเริ่มมาดูกันเลยแล้วกันนะครับ รูปนี้คือรูปที่ เราวิเคราะห์มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ คราวนี้ เรากำหนดให้มีระยะ x ตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าตัว สัดส่วนนี้นะครับ ลองดูสัดส่วนของสามเหลี่ยมรูปนี้นะฮะ รูปนี้ นะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าตัว แทนของ ของ phi s ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ เท่ากับข้ามส่วนชิดถูกไหมฮะ ก็คือเท่ากับระยะ x หารด้วยระยะ เค เอช นะครับ เพราะฉะนั้นย้ายข้างไปเนี่ยเราก็จะได้สมการนี้ออกมานะครับ เราก็จะได้ออกมาว่าระยะ x เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เค เอช tan phi s นะครับ อันนี้สมการนี้เราเขียนได้เขียนไว้เมื่อสักครู่แล้วนะครับ เราจะเอาสมการขอสมการนี้นะครับมาวิเคราะห์ดูครับเพื่อจะหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่า ไอ้ตัว phi s ตัวนี้เนี่ยมันเป็นค่าคงที่ นะครับตัวนี้นะฮะคงที่ ถ้ามันเป็นค่าคงที่ก็แปลว่าตัว phi s ก็จะคงที่ด้วยนะครับ งั้นตรงนี้คงที่นะครับ ตรงนี้ก็จะคงที่ คงที่เนี่ยก็จะแปลว่า ไม่ว่ากล่องนี้มันจะสูงหรือเตี้ย พูดง่ายๆคือระยะ h ตัวนี้จะเปลี่ยนไปยังไงก็ตามเนี่ยไอ้ค่า phi s มันจะไม่เปลี่ยนตามความสูงเตี้ยของกล่องนะครับมันจะเปลี่ยนตามเฉพาะค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน สถิตที่พื้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วยังไงก็แน่ๆละ phi s คงที่นะครับ ดังนั้นค่า x เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามค่า kh อย่างเดียวถูกไหมฮะเพราะว่าพอ phi s คงที่เนี่ยค่าแทนของ phi s ก็จะคงที่ไปด้วย นะครับพูดง่ายๆคือค่า x เนี่ยจะแปรตามค่า kh นะครับงั้นถ้า kh เพิ่ม x ก็เพิ่มตามถูกไหมฮะถ้า kh เพิ่ม x เพิ่มตาม นะครับเวลา kh มันเพิ่มเนี่ยเนื่องจากว่า k เป็นจำนวนเท่าของ h นะครับงั้นถ้า kh เพิ่มก็แปลว่าไอ้ตัว h เนี่ยมันต้องเพิ่มด้วยนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือ กล่องถ้ายิ่งสูงเนี่ยนะครับตัว x ก็จะยิ่งมีค่ามาก นะครับ นะครับถ้ากล่องมันยิ่งต่ำนะครับ กล่องมันยิ่งต่ำเนี่ย x ก็จะมีค่าน้อย นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลากล่องต่ำเนี่ย แรงปฏิกิริยาที่พื้นมันถึงอยู่ใกล้กึ่งกลางมากเพราะว่าเวลาค่า x มันมีค่าน้อยเนี่ย แรง R มันก็จะค่อยๆเลื่อนเข้ามาทางด้านนี้นะฮะค่อยๆเลื่อนเข้ามาใกล้จุดกึ่งกลางมากขึ้นนั่นเอง นะครับตอนนี้เราก็เลยได้ข้อสรุปมาแล้วนะครับว่า ถ้ากล่องยิ่งสูงเนี่ยแรงปฏิกิริยาที่พื้นเวลากระทำกับกล่องเนี่ยมันก็จะเลื่อนไปทางขวามือมากตามค่า ตามระยะทางค่าแกน x นั่นเองนะครับแล้วถ้ากล่องมันยิ่งต่ำเนี่ย ตัว แรงปฏิกิริยาที่พื้นเนี่ยก็จะเข้าใกล้จุดศูนย์กลางมากขึ้นนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่า เวลาเราพูดถึงการวิเคราะห์ตัวกล่องเนี่ยนะครับหรือว่าตัวมวลเนี่ยถ้าโจทย์ให้ข้อมูลความสูงของกล่องมาด้วยเนี่ย มันก็จำเป็นต้องวิเคราะห์รายละเอียดด้วยถึงระยะ x เนี่ยนะครับว่ามันมีค่าเท่าไหร่ นะครับในกรณีที่โจทย์ไม่ได้บอกระยะความสูงของกล่องมาให้เนี่ยเราก็ถือว่ากล่องตัวนี้เนี่ยมันเตี้ยมากนะครับจน ค่า x เนี่ยน้อยมากจนไม่ต้องเอามาคิดก็ได้หรือพูดง่ายๆคือแรงมันกระทำที่กึ่งกลางกล่องนั่นเองนะครับดังนั้น โจทย์ในข้อ หกจุดสาม นี้เนี่ยวัตถุประสงค์ต้องการจะให้นักเรียนใช้พิจารณานะครับว่าความละเอียดในการคำนวณของนักเรียนเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าโจทย์ให้ความสูงของกล่อง หรือว่าของมวลมาให้โดยละเอียดเนี่ยนักเรียนจะต้องทำการคำนวณโดยพิจารณาโดยมีระยะ x หรือระยะที่แรงปฏิกิริยาที่พื้นเนี่ยมันมากระทำด้วยนะครับแต่กรณีที่ เนี่ยนะฮะระยะเนี้ยต้องพิจารณาด้วยเวลาเขาให้ข้อมูลความสูงของกล่องมาครบนะครับแต่ในกรณีที่ เขาไม่ได้ให้ข้อมูลความสูงของกล่องมาเนี่ย เราก็อาจจะอนุมานหรือว่าเราอาจจะละเรื่องระยะ x ไปเลยโดยการ ยอมคิดได้ว่าแรงปฏิกิริยาที่พื้นเนี่ยกระทำที่กึ่งกลางของมันไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นมาถึงตอนนี้เนี่ย นักเรียนคงจะเข้าใจแล้วนะครับว่าโจทย์บางข้อทำไมถึงต้องคิดระยะเยื้อง เนี่ยนะฮะทำไมโจทย์บางข้อถึงต้องคิด ระยะเยื้องเป็นระยะ x ด้วยทำไมโจทย์บางข้อถึงไม่ต้องคิดนะครับไอ้โจทย์ที่คิดระยะ x ด้วยก็คือโจทย์ที่มีข้อมูลความสูงของมวลมาครบทุกอย่าง ส่วนโจทย์ที่มันไม่ได้คิดระยะ x ก็คือคิดว่าแรงปฏิกิริยาที่พื้นอยู่ที่กึ่งกลางมวลเลยเนี่ยก็คือโจทย์ที่โจทย์ไม่ได้ให้ความสูง เพื่อจะเอามาคำนวณโดยละเอียดได้นั่นเองนะครับ เอาแล้วนะครับตัวอย่างทั้งสามตัวอย่างที่พูดไปเนี่ยเป็นตัวอย่างเชิงหลักการทั้งหมดเลยนะครับนักเรียนก็คงจะเข้าใจแนวคิดพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างที่สี่กันซึ่งจะเป็นตัวอย่างการคำนวณจริงๆบ้างนะครับ